เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันไม่อยากให้พลาดนะคะ เพราะว่าเป็นการเตรียมพร้อมไปสู่ปีหน้านี้ วางแผนแล้วก็ดูแลเรื่องของเศรษฐกิจแบบยั่งยืนแล้วก็มั่งคั่งด้วยนะคะสำหรับงานนี้เลยค่ะ Thailand Next Move สองพันยี่สิบสี่ นะคะ The Next Wealth and Sustainability ค่ะ เป็นการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ มาร่วมฉายภาพประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ และแผนการเตรียมความพร้อม เพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไปพร้อมกันค่ะ กับงานสัมมนา Thailand Next Move สองพันยี่สิบสี่ The Next Wealth and Sustainability เปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่มั่งคั่งยั่งยืน ในโอกาสที่วารสารการเงินธนาคารนะคะ ก้าวสู่ปีที่ สี่สิบสาม ค่ะ พบกับปาฐกถาพิเศษนะคะ Thailand's New Growth Path สองพันยี่สิบสี่ บริบทใหม่ของประเทศไทยในเวทีโลกค่ะ โดยดรปานปรี พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศค่ะ รวมไปถึงมุมมองด้านเสถียรภาพการเงินไทยนะคะ กับ Sustainable Solution to Thailand Monetary Policy สองพันยี่สิบสี่ พันธกิจในการสร้างความยั่งยืนทางการเงินไทย สองพันยี่สิบสี่ โดยดรเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ พร้อมกับเสวนาภาคเอกชน และวิทยากรผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านการลงทุนนะคะ จัดกันในวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องสุขุมวิทชั้น แปด โรงแรมคาร์ลตันโฮเทลแบงคอกสุขุมวิทนะคะ รวมถึงรับชมไลฟ์ค่ะ ผ่านทาง Facebook การเงินธนาคาร และ Money and Banking Channel และทาง YouTube นะคะ Money and Banking Channel ค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ รับชมงานสัมมนากับเราได้เลยนะคะ